อันนี้ เดี๋ยวดูเอ้ยไม่ต้องดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการ์ดฟอยล์การ์ดฟอยล์การ์ดฟอยล์ ปั๊มทองตัวแรกมาแล้ว มาการ์ดฟอยล์ ใช่ปะเฮ้ยการ์ดฟอยล์มาแล้วจะเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย
Nukraphrao
Nukraphrao ไลฟ์สไตล์มากๆโอเคหวังแค่ได้แบบปั๊มทองสัก ได้ทูดีไลท์สักอันหนึ่งก็ยังโอเคกล่องแรก แกะไงวะเนี่ยโอเค สภาพหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ขออนุญาตแกะครับ มันมีให้แกะอยู่ตรงนี้ เราจะเก็บกล่องไว้ ของแบบนี้ไม่มีในโลก เก็บน่าจะแบตหมดป๊อป โอ้ย เปิดบทน่าจะการแกะกล่องนั่นแหละครับเป็นวัดเชงมาต่อ ได้แล้ว เปิดนี้มันก็ได้แล้วด้วย โอเค มาดู PR ก่อน PR ก็จะมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ หวัง ตัวเดียวแหละ เปิดก่อน หนึ่งใบชี้เป็น partner ว่ะ เดี๋ยว แป๊บนะ ชื่อ เดี๋ยว นี่ครับการ PR เป็น partner โอ้โหแต่ได้ PR 7ตัวมาแล้วหวังว่าจะได้มันก็ได้จริงๆได้อิซูมิมาจิตใจระทมเลยการ์ด PR หนู อย่าได้ซ้ำอีกแล้วกันเอาขอตัวอื่นไม่เอาน้ำตาจะไหล อ่ะเปิดแล้วกันนะคะตา โอเคมันติที่หนึ่งโอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เฮ้ยระดับที่เป็น โอเค ไปลูกค้าครับ ตัวต่อไปครับ คันนี้ครับ โอเคครับ อันนี้ซิลิกาครับอันนี้ไม่ใช่ของที่ดีครับก็ น่าจะเป็นตัวปกติทั่วไป มา ตัวต่อไปเป็น ฮินะ แล้วก็แถมด้วย อุ้ยฮินะ สวยสวยสวยเฮ้ยเปิดมากล่องแรกเปิดมามันตีแรกก็ดูดีเลยว่ะเรามีประมาณ20โลนะก็เปิดกันได้ทุกที่แต่ได้ฮินะมา ได้ฮินะที่เป็นอามา เฮ้ยเดี๋ยวมันอา ก็ถือว่าดวงดีไป เดี๋ยวก็ใส่ซองใส่ก่อน ยังเยอะโอ้เอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยแต่การ์ด PR ต้องเก็บครับ ถึงผมอยากจะร้องไห้ไม่อยากได้เลย ต้องเก็บฮินะกันนะครับ อุ้ยงอหมดแล้วเปลี่ยนก่อน ไม่อยากเชื่อว่าจะได้ฮินะถึงน้ำนะ แค่เปิดกล่องมาก็ท้อแล้วเชิบ ก็เปิดแบบข้างหลังนะเปิดหลัง ไม่เปิดหน้าไปหลังชึบ อันนี้มี triple R ไหม มี C พัท โอเค อันนี้ฮิฟุมิตัวแรกก็ไว้ที่เดิม โกเมโกะ ไว้ที่เดิมฮารุนะก็ไว้ที่เดิม ยุกะ เว้ยไม่เห็นกล้องเดี๋ยวมา อ่ะ ฮิฟุมิ กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่ฮิฟุมิหนึ่ง อันนี้ฮารุนะโอ้โหนาฬิกาปุ๊บ โกเมโกะครับ ยุกะ ซูซูมิ ซีพัท ยังไม่มีนี่ก็คุย เจ๋ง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  นี่วางไปเลย ใน โอเคอันนี้น่าจะ ธรรมดาน่าจะไม่มีอะไรมากโอเค หนึ่ง สอง สาม เป็นอีโอริร่างธรรมดาไม่มีอะไร ร่างชุดว่ายน้ำแต่ไม่มีพลังอะไรเนรุชุดกระต่ายเหรอ เก่งอยู่นะ โอเคชุนก็ นี่แล้วก็การ์ดออเดอร์ ของอบิดอสก็วางตรงนี้เลย มันตีที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เดี๋ยววางให้มันดีๆ ที่ผมซื้อมาความชอบล้วน เดี๋ยวค่อย วิธีเล่นค่อยไปเล่นทีหลังเพราะว่าเล่นชิวๆกันอยู่ ดูหน่อยครับเนี่ย มี double R ว่ะ เอาไป ตัวแรก ลางชักไม่ดีแล้วเฮ้ยยูสึ เก็บไว้ความชอบ นี่ สำรวจ โอ้ เก็บเลยรออะไรอ่ะนี่ออเดอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่นะเอาจริงนะ วางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้วกันส่วนที่ชอบ ต่อไป มันติที่สี่ การ์ด PR ก็ถือว่าแถมฟรีไปหนึ่งแล้วก็ไปแถมที่จะควบปวดเลยอันนี้ เดี๋ยวดูเอ้ยไม่ต้องดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการ์ดฟอยล์การ์ดฟอยล์การ์ดฟอยล์ ปั๊มทองตัวแรกมาแล้ว อันนี้อาโรนาวันนิลา อันนี้ อยู่ข้างกันเลยเพื่อน อันนี้ โซล่า จำไม่ชื่อไม่ได้ วางไว้ตรงนี้ มาการ์ดฟอย ใช่ปะเฮ้ยการ์ดฟอยมาแล้ว จะเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ย การ์ดฟอยตัวแรกของวันนี้ก็คือ สายะโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้ แล้วก็การ์ดออเดอร์ ตามใจฉัน สายา partner ครับสายา partner ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ชอบอยู่ชอบอยู่ ใส่เลยใส่เลย แล้วก็ นี่ ผมใส่ปนผมจะใส่ปนเหมือน แค่แล้ววะ เมโลดี้เลยไฮแลนเดอร์ ใส่ปนไว้ เดี๋ยวใส่สองใส่ก่อน เราได้ปั๊มทองตัวแรกครับตัวแรกของวันนี้ ลุ้นมากเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ มามันตีที่5ครับไม่เป็นไรครับ ผมยาวๆครับ กดตัดคลิปก็เหนื่อยครับ ใครครับผมเนี่ยครับ ไปเสร็จดง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับมีที่เป็นอาร์ป่ะ โอเคครับอันนี้น่าจะเฮ้ย triple R ว่ะ แต่ไม่ใช่ triple R พัดก็ มาตัวแรก หนึ่งตัว ฮินาชุดว่ายน้ำ หนึ่ง สอง ไป ตัวนี้ใช่ป่ะ ไม่รู้ อันนี้คาริน โอ้ยโอ้ย จะเล่นลงล่าง ชิบ ไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเป็นกรอบทองที่เป็น ที่เป็น R คาริน วางไว้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ก็ถือว่าดวงดีอยู่อันเนี้ยผมสามารถเปิด2กล่องเอาจริงนะกล่องเดียวมันก็ความรู้สึกผมนะถ้าได้ partner ประมาณ3อันก็เล่นได้แล้ว หรือเปล่าเอาไปเล่นขำๆก็ผมไม่ได้จริงจังอะไรกับการ์ดเกมนี้บ้างไม่ได้เหมือนแวน ไม่เหมือนแวนบัดดี้ทั่วไปโอเคขอดูก่อนนะครับ อันนี้การ์ด protect มาแล้วอ่ะการ์ด protect อันแรกมีที่มันอาหนึ่งตัว โอเค ในรูชุดกระต่ายฮะ อันนี้น้องน้ำหนักเยอะไป อันนี้ protect อันแรกครับ protect อันแรกเลยครับเฮ้ย protect อันแรก protect ชิ้นแรกเลยครับ ชุบ เฮ้ย อ๋อ อาซึนะบันนี่ระดับ triple R อันนี้ก็เป็นออเดอร์ธรรมดา ก็ถือว่าดวงดีอยู่ โอเคครับ เหลือ 3อันสุดท้ายครับ อันนี้น่าจะไม่มีอะไร โอเค เปิดไป1 2 3โอ้ มีไหม4 5เป็น Order Protect ไป2อันสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม มีการระดับ Double R อยู่ คารินจะตายครับ มันจะให้ผมเล่น มาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจู วางไว้เลยวางไว้ตรงนี้เลย ซิเมะ วางไว้ฮาเละ วางไว้ คารินกระต่าย วางไว้ ชิโรโกะไอเนี้ยออเดอร์ผมอยากได้มากเลยออเดอร์นี้ ชอบส่วนตัว วางไว้ บ้างสุดท้ายเลยนะนี่ เฮ้ยทำไมการ์ดนี่มันหนาแปลกๆเฮ้ยอันสุดท้ายมันต้องมีอะไรมีโชคป่ะแบบ ลุ้นชิงโชค300 IQ โอเค มีระดับ R บวกว่ะ โอเคครับมีระดับ R บวกมา อันนี้มี 2D Light แล้วแต่ในนี้น่าจะยัง ผู้ให้ลงดิเจียนไป นาโนมิ เฮ้ย มิโดริโอ เค ลีนะ เอาไป เฮ้ยจุนโกะว่ะจุนโกะอาพัท โอ้แล้วก็ได้นี่มาเดี๋ยวต้องตั้งเป็นแนวตั้ง โอ้ อันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีถือว่าเป็น 2D Light อันนี้ผมต้องการ 2D Light เยอะแหละ การอะไรที่เป็นการพิเศษผมจะวางผมวางไว้ โอเคมาดูผลธุรกิจกัน จงสรรเสริญกูจงนี่กูเพราะกูได้ฮีนามาแล้วเปิดมาได้ฮีนาเลย แล้วก็ partner ปั๊มทองเป็น ไซยะ โอเค ก็ถือว่าดีแล้วก็อันนี้คือเศษสร้างทุนนิยมครับ โปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเศษสร้างนี้ก็มีประโยชน์เองนะเพราะว่า อันนี้ก็ส่วนที่ชอบ นี่3ตัว ส่วนนี้ไม่ให้ดูเจ็บปวดเล่น อันนี้ก็การ์ดออเดอร์การ์ดออเดอร์เขาให้มาหนึ่งสองถ้าไม่จำไม่ผิดก็น่าจะ10อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออช่างมาเลยครับ ออเดอร์ไม่สน มา เบิร์กกล้องที่สอง มาผมรู้วิธีแกะแล้วแกะไงวะ แต่ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ได้ฮินะกับปั๊มทองอย่างน้อยก็ได้ปั๊มทองหนึ่งต่อหนึ่งกล่องอ่ะก็ถือว่า ดีแล้ว ก็ถือว่าไม่เสียทุนเสียแรงมาก ก็ถือว่าไม่เจ็บปวด ตัดแพ็ค อันนี้เป็น BA บุตรแพ็ค มานั่งดูคนเปิดกล่อง The Series กัน พูดง่ายว่าทุนนิยม The Series ชวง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  โอเคคุ้มแล้วโอเค คุ้มแล้วคุ้มแล้วโอเคคุ้มแล้วอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มคุ้มจัดเลย เปิดมาก็ดีแล้ว ในชิโรโกะมาเว้ย ดีเว้ย มา อันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นอันที่ผมชอบแล้ว ถึงเป็น partner ผมมีครบ3แล้วผมสามารถเล่นได้แล้ว เราจะดูก่อน เรามี R มาอันนี้ก็เหมือนเดิมไป1 2ชิโรโกะ เหมือนทำไมไม่ได้น่าไปด้อยแปลกวะ2 3คารินได้คารินเหมือนเดิมก็ถือว่ามาเพิ่ม อันนี้ก็เป็นการ์ดออเดอร์ เดชวูจังวะ ไม่เป็นไรครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับแต่อย่ามาเกิน4แล้วกัน เฮ้ยอลิส วางไว้เลย อันนี้ก็ วางเหมือนกันได้2ตัวติดเลย อันนี้ก็เป็นออเดอร์ปกติ โอ้ดีดีดีเว้ยดีเว้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นทุนนิยมแล้วโอ้ว้าวสวยเหลือเกินมันช่างแยงตาซะเหลือเกิน เฮ้ยเริ่มมามีทุนนิยมแล้ว ทุนนิยมจะก้าวหา มี triple R หนึ่งใบครับ แต่ไม่ใช่ triple R plus ไป ซูซูมิ ไป นัตสึเพิ่งได้เนี่ยไป มารินทำไมมันตัวใหม่มาออกเยอะจังวะ ไป อิคุดะอิซึนะครับไป เฮ้ยน้องระดับ RR เนี่ยโอเค อันนี้ก็ออเดอร์สีเขียว ทำไมผมขาดแคลนออเดอร์สีเขียวจัง มา